สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะวันที่ 9 กันยายน 2567 นะคะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมต่อไปนี้นะคะเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่านถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบก็ลองพิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะถ้าชอบก็ตามได้ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันเนาะค่ะมีมือเข่ามือหลุดคือกันพี่น้อง ทุกคนจะพาทุกคนไปดูวันที่8นะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะวันที่8วันอาทิตย์นะจ๊ะ ใจให้เด่น4และ3นะคะทุกคนมา1 9 2 4 4พี่น้อง เด่นมา4นะคะเลข4 4มา2เด้งนะคะทุกท่านใจไม่ได้จับคู่4 4ให้เนาะพี่น้อง เลขเด่นประจำวัน1กับ6ช่วงนี้คือหลุดหมดนะคะทุกคนหลุดเมดแอดแลดพี่น้องวันที่8นะคะ เรามาลุ้นต่อวันที่9นะคะถ้าชอบก็ขอให้โชคดีเช่นเคยนะคะสำหรับวันที่9จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้วันนี้นะคะใจได้อยู่ที่เด่น1และ0คู่ที่ใจจะจับให้ท่านได้รับชมนี้นะคะเป็นการจับคู่ระหว่างคู่ตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านบางคู่ก็ได้จับให้บางคู่ก็ไม่ได้จับให้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้องเนาะ วันไหนจับเลขยากก็ไม่ได้จับให้นะคะมาดูกันค่ะทุกคน1นะคะ19 12 14 10 0ค่ะพี่น้อง09 02 04 07นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ1001นะคะทุกท่านคู่ที่ชอบ1คู่นะคะมือนี้ใจมาก0220นะคะส่วน0ประจำวันจันทร์ก็คือ0770 0220สามารถ ใช้ได้ทั้งวันนะคะสำหรับเลข0เนาะค่ะพี่น้อง แล้วแต่ความมักได้จ้ะเด้อ สำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะประจำวันจันทร์อยู่ที่เลข7และเลข2 เลข2และเลข7นะคะ เบิ้ลประจำวันคือ22กับ77 2กับ7นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคน เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ เด่นแยกอยู่ที่1และ0เด่นประจำวันอยู่ที่2และ7เป็น12 17 12ใจได้จับให้17ใจไม่ได้จับให้ถ้าพี่น้องมากกะตามได้ค่ะ0ค่ะ02 07จับให้ทั้ง2คู่แล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่าน ค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 9 กันยายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันมันกันสุขสุขคนด้วยพี่น้อง สวัสดีจ้า